นี่ค่ะ มาแล้วรอบิลค่าไฟก่อนค่ะ เจ้าหน้าที่ไฟฟ้า มาจดมิเตอร์แล้วจ่ายค่าไฟฟ้า นี่ นี่ก็ได้ค่ะ ค่ะ ทับสี่สี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่าไฟพี่น้อง ตามคาดค่ะ สามร้อยเจ็ดสิบจุดหกหกบาท ใส่ประมาณนี้แหละค่ะ เดือนหนึ่ง สามร้อยกว่าบาท ค่าน้ำก็ประมาณ ประมาณเกือบร้อยค่ะ แล้วแต่บางเดือนก็เจ็ดสิบ บางเดือนก็ร้อยกว่าแล้วแต่ค่ะ ถ้าเดือนใดล้างรถ ล้างรถนี่หลายแหน่จักหน่อยค่ะ เดือน เดือนหน้าฝนบ่ค่อยล้างรถก็ถูกแหน่ค่ะ ค่าน้ำ <laughs> ตาม ตามความเป็นจริงเนาะค่ะ บรรยากาศเช้านี้ พี่น้องสิเห็นว่า หรือว่าออกมาแต่เช้ามื้อนี้เพิ่งหกโมงสี่สิบพี่น้อง โอ๊ย มื้อนี้เช้าหลาย ก็บ่รู้เนาะ ตื่นมาอาบน้ำก็แต่งตัวก็เตรียมไปทำงานอย่างเดียว พอมาเบิ่งเวลา อ้าว เพิ่งหกโมงสี่สิบเองออกบ้านมา อืม มันก็เช้าอยู่เนาะค่ะ ปกติอะ ถ้าช่วงปิดเทอมแบบนี้ก็ออกบ้านประมาณ เอ่อ เจ็ดโมง เจ็ดโมงก็ ก็พอได้อยู่ค่ะ ก็ทันถมเถ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่โรงเรียนเปิดเทอมนี่ เจ็ดโมงนี่แทบสิบ่ แทบสิบ่ทันค่ะ เพราะรถติด แต่นี่ถนนโล่งค่ะ แต่นี่แม่ค้าเพิ่นมาขายกับข้าวเดะค่ะนี่ กับข้าวถุง กับข้าวถุงแบบแกงแบบเนี้ยค่ะ แกงถุงละสี่สิบ สี่สิบบาทค่ะ ขายเป็นถุง แม่ค้าเพิ่นอยู่สิ อยู่อีกซอยหนึ่งเพิ่นก็ เอ่อ ปกติเพิ่น เอ่อ เปิดร้านขายอาหารตามสั่ง แต่ทีนี้ใช้วิธีแบบเฮ็ดกับข้าว ข้าวแกงใส่ถุงแล้วก็ขายตามบ้านแบบเนี้ยค่ะ ว่า หรือว่ามีคนสั่งจั่งซี้เพิ่นก็ขาย เฮ็ดไปส่งแบบเนี้ยค่ะ อาชีพหนึ่งที่สังคมเมืองเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ เฮ็ดกับข้าวขาย ขายส่งถึงบ้านเลย แบบเนี้ยค่ะ ก็ ก็ดีคือกันเดะพี่น้อง คิดว่า ถ้าถ้าไปเฮ็ดอาชีพแบบเฮ็ดกับข้าวแล้วเอ่อขายนำบ้านเรานี่สิขายได้บ่ฮึเออ แถวอีสานบ้านเราแหมเฮ็ดกับข้าวขายแล้วก็ไปไปขายฮอดหน้าบ้านแบบนี้แหมค่ะ ขายขายแกงขาย เอ่อ เขาเอิ้นหยังเกาะข้าวแกงแบบนี้แหมค่ะ หมายถึงเฉพาะกับข้าวแหมบ่ต้องขายบ่ต้องขายข้าวเดะเฉพาะกับข้าวพอได้ยินข่าวว่าแถว อยู่บ้านดงบังอะ บ้านบ้านดงบังอะ บ้านแอดนี่ เพิ่นบ่เพิ่นมีอาชีพบางเทื่อก็ไปรับจ้างเป็นบ่ค่อยเฮ็ดกับข้าวกินน่ะมีแต่ซื้อกับข้าวบ้านก็ค่ำมืดแล้วก็ซื้อกินอย่างเดียวแบบนี้แหมสิพอขายได้บ่น้อตกงานไปเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวขายนี่ พี่น้องไทบ้านดงบังคอมเมนต์มาแหน่เด้อหรือว่าพี่น้องเราอะลองคอมเมนต์มาแหน่ว่าเอ้อถ้าเฮ็ดไปเฮ็ดอาชีพนี้อยู่บ้านเรานี่สิเฮ็ดได้บ่หรือว่าพี่น้องพี่น้องคนใดแนะนำแหน่ค่ะ ตกงานนี่สิไปเฮ็ดหยังอาชีพหยังอยู่บ้านนอกเราแต่ว่า แต่ว่าใจนี่มักเกษตรเดะค่ะ มักเกษตรอยากไปเฮ็ดปลูกผัก ปลูกผักกินกินเอง แบบบ่ต้องซื้อผักสวนครัวผักใดเรากินเราก็ปลูกผักนั้นแบบนี้แหมค่ะแล้วก็อยากเหลือกินก็จั่งขายแบบนี้นะ แบบสบายสบายนะ เพราะว่าเราไปอยู่บ้านนอกเด้อพี่น้อง พี่น้องที่เฮ็ดงานประจำอยู่เนาะค่ะ อยากแนะนำเนาะ ถ้าเกิด อยากไปอยู่บ้านบ้านเราเนี่ย บ้านนอกเราเนี่ย ต้องเฮ็ดตัวเองให้บ่มีหนี้เด้อค่ะ ต้องปลดหนี้ให้เป็นศูนย์บ่ว่าสิเป็นผู้ใดซื้อบ้านก็ต้องเฮ็ด ต้องส่งบ้านให้หมดนะ ผู้ใดซื้อรถอยู่ก็ต้องส่งรถให้หมดก่อนจั่งกลับบ้านเนาะบ่แม่นว่ามีหนี้แล้วลาออกไปเฮ็ด ไปอยู่บ้านจั่งซี้หนี้สินก็ยังมีจั่งซี้มันอยู่บ่ได้ดอก จั่งใดก็ต้องได้กลับมาเฮ็ดงานคือเก่า เพราะฉะนั้นนี่ สิ่งใดที่เราที่เราเป็นหนี้อยู่ต้องพยายามเฮ็ดให้เป็นศูนย์เนาะค่ะ ถ้าไปอยู่บ้านเรานี่ ถามถามพี่น้องบ้านเราเบิ่งแล้วว่า โอ๊ย มาอยู่เลยอยู่ได้บ้านเราอยู่แบบสบายสบายเพิ่นว่า ถามพี่น้องทางบ้านเบิ่งเพิ่นว่าบ้านเราอยู่สบายสบายบ่บ่แต่ว่าส่วนตัวนี่คิดว่าถ้าบ่มีหนี้นี่อยู่สบายสบายอยู่แล้วค่ะพี่น้องเนาะก็ก็เบิ่งว่าใจเรานี่มักมักเกษตรเนาะค่ะก็เลยอยากสิไปเฮ็ดเกษตรล่ะพี่น้องสิเฮ็ดเกษตร เกษตรผสมผสานแบบเนี้ยค่ะ เฮ็ดเกษตรผสมผสาน เฮ็ด เฮ็ดปลูกผัก เหลือกินก็ขายแบบนี้ค่ะ หรือว่าคันเฮ็ดสวนก็สิไปคิดต่อ สวนฝรั่งกิมจูปลูกไว้นี่ จักสิเป็นจั่งใดดอกค่ะ ตั้งแต่ปลูกตั้งสองร้อยต้น ตอนนี้เหลือพอร้อยต้นก็บ่รู้เนาะ ต้องไปฟื้นฟูใหม่ว่ามันสิเป็นแนวใด เออ ไปฟื้น ไปฟื้น คือเรื่องปัญหาเนี่ยมัน ที่ ที่ไร่นี่มันเป็นที่สูงแล้วน้ำมันบ่สะดวก พอน้ำบ่สะดวกมันก็มีปัญหา อ่า เฮ็ดเกษตรนี่น้ำมาเป็นอันดับหนึ่งเดะค่ะ น้ำสำคัญที่สุด ถ้า ถ้าบ่มีน้ำนี่มัน มันก็ยากแหน่ เพราะว่าแถวพื้นที่ใกล้ภูเขาอะ แถว แถวบ้านเนี่ยอยู่ใกล้ภูเขาเนี่ย หน้าแล้งก็แล้งอีหลี แต่ว่าหน้าฝนน่ะน้ำบ่เคยท่วมเดะพี่น้อง บ่เคยน้ำท่วมเลย ปัญหาน้ำท่วมนี่ตัดไปเลย แต่ปัญหาภัยแล้งนี่ก็ยากอยู่ อืม เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับ ปรับให้มันเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เราอยู่เนาะค่ะ ก็ต้อง ก็ต้องพิจารณาเบิ่งดีดีว่าเราสิเฮ็ดธุรกิจหยัง เรา เราสิเฮ็ดอาชีพหยังในการที่สิไปอยู่ อยู่บ้านนอกเรา อยู่ต่างจังหวัดแบบเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดดีดีเนาะค่ะ คิด คิด แต่ว่าใจเจ้าของนี่ อันดับแรกนี่ ไปทำในสิ่งที่เราชอบ อืม เราชอบอะไรทำไปก่อน อืม พี่น้องเพิ่นว่าเฮ็ดให้พอกินซะก่อน บ่ต้องไปคิดดอกว่าสิมีรายได้หรือบ่มีรายได้อะ เฮ็ดให้พอกิน ถ้าเหลือเดี๋ยวสิมีคนมาซื้อ ซื้อฮอดบ้านพะนะ พี่น้องเพิ่นว่า เนาะ อ่ะ ฝากไว้ให้พี่น้องเราที่เฮ็ดงานประจำอยู่ อยากไปอยู่บ้านเรา คนอีสานทั้งหลายเนาะค่ะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ ไปแล้วค่ะ ไปทำงานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ